ตอนนี้อยู่ที่ซอยโจ๊ก แต่ไม่มีโจ๊กแล้วมีแต่ซอย โจ๊กทิ้งมา20 ปีแล้ว
โจ๊กปิดแต่ซอยไม่ปิด
แล้วก็ Google สุดยอดเลย
พาหลงทาง
พาหลงทาง Google ให้เลี้ยวซ้ายโอ้โหถนนขนาดนี้ เกือบเลี้ยวนะเมื่อกี้บอกให้เลี้ยว
โจ๊กกว้างแล้วนะคะเมื่อก่อนนี้เล็ก
สวัสดีครับอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ในซอยนี้ครับ
เรียบร้อยดีนะ
เรียบร้อยดีครับ
มีลานกีฬาด้วยนะ
ต้องให้เปิด
ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็ต้อง ขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด Indicator Cluster Survey 2022 ซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาไทยตรงๆก็คือว่าสตรีในรอบด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขอนามัยเรื่องภาวะโภชนาการเรื่องของการศึกษา
แห่งชาตินะครับและเป็นผู้จัดการโครงการสำรวจสถานการณ์เด็กและสตรีในประเทศไทยชื่อย่อสั้นๆ
ฟังนิดหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะค่ะต้องกราบเรียนท่านทำข้อมูลสถิตินะคะที่ยังไม่มีจากข้อมูลฐานทะเบียนหรือข้อมูลที่จะไปตอบ กับประเทศเปรียบเทียบกับประเทศต่างๆ เช่นตัวชี้วัดที่จะตอบเรื่อง SDG อย่างไรนะคะ อย่างเช่น กระทรวงสาธารณสุขนำข้อมูลเกี่ยวกับการคุมกำเนิดการ มีวัดไปใช้ในการกำหนดมาตรฐานเรื่องการส่งเสริมการเลี้ยงดูด้วยนมแม่นะคะขณะที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และเยาวชน ข้อมูลภาวะเจริญพันธุ์นะคะ แต่ว่าพอดีว่ามีโครงการนี้ลงมาจากทางยูนิเซฟซึ่งเขาพัฒนากระบวนการให้ทุกๆ
Yeah, sometimes he said he was tired.
อยู่ไหมครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีครับ กี่ขวบเนี่ยชื่ออะไรครับ3 ขวบ
อะตอม
เคยเจอกันแล้ววันนี้อยู่กี่คนเนี่ย มาที่อยู่คน มีลูกมีหลานนี่ด้วยป่ะเนี่ย
มีเหลนตัวอายุ10 ปี แล้วก็อายุ9แล้วก็คนที่จะมีแบบสอบถามที่เข้าข่ายต้องสัมภาษณ์คือแบบสอบถามครัวเรือน ซึ่งจะเก็บข้อมูลทาง9คนนะครับแล้วก็ของเราก็จะรวมทั้งคน
แม่นยำเท่าไหร่
ความแม่นยำก็จะประมาณ 90% ขึ้นนะครับ ก็คือตอนที่เรา สุ่มเลือกตัวอย่างเนี่ยเราก็จะตั้งไว้อันนี้
น่าจะ ตัวเล็ก
เราทำทุก3 ปี
ได้ไหม
91.9
91.90 ครับ
91.90 ครับ ถูกต้องครับ
กลัวลูก
ผู้ควบคุมงานสนามเป็น supervisor ด้วยคอยประกอบ
ถ้าเด็กเรียนไม่ได้
มาฝั่งนี้ลูกที่หนึ่งแม่ดูก่อน
หนูมาหาป้า
เออ
มาทำให้อัตโนมัติเลยให้ง่ายขึ้นก่อน
ได้ไหมเข้ามาอ่ะได้พี่ได้ ยืนหน่อย
ขึ้นเลยครับ
ตรงๆลูกยืนนี่ขยับเข้าไป
มองหน้าป้าครับมองหน้าป้าม
องคุณป้า
มองลุงมั่ง
12.60
12.60 ครับ
12.60ครับถูกต้อง
500
เรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณอาตอมค่ะขอบคุณมากนะคะเยี่ยมเยี่ยม
อายุ9 ขวบทำแบบฝึกหัดการอ่าน
อยู่บ้านนี้เหรอ
หนูนาอายุ9 ขวบอยู่ชั้นปอะไรคะ
พร้อมยังเนี่ยคุณยายติวดียัง
หนูนาอายุอยู่ป.4 ค่ะ
น้องครับ
เข้าเลย
เอามา
ได้
ได้โอเค
เออทอผ้า ดีครับน้ำไม่ท่วมนะ